บรรยากาศนี่
คุณเล่น
นี่นี่นี่
นะครับ
น้องนุ่นเขาอุ้มอุ้มน้องขวัญใจยี่หวาน้องยี่หวา
ขอเชิญน้องบอกกล้าบอกครูครับ
ยี่หวาน้อย
โอเค มาครบแล้วประมาณ
นี่น้องนุ่นเขาอุ้มยี่หวาน้อย
สามร้อยคนครับ
นี่ เก็บภาพให้ดูนิดหน่อย เก็บคลิปสั้นให้ชมนะครับ
อ่าพี่บอกว่า ประมาณ
แม่ยี่หวายี่หวาน้อยแล้วก็น้องนุ่นนะครับ แม่อีกคนหนึ่ง นี่ เขาเล่นเขาเล่นกับยี่หวาน้อยน้องนุ่น โอ้คลิปนี้คลิปพิเศษเลยนะเนี่ย เขากำลังซ้อมอยู่เขากำลังซ้อม สาวๆก็ซ้อมอยู่ อายุห่างๆให้น้องเขาเล่นกัน ตอนนี้เป็นการซ้อมนะถ้าซ้อมการซ้อมอ่า เขาเรียกว่าอะไร ไหว้ครูไหว้ครู อย่าเป็นแฟนอ่า สาวๆก็ซ้อมเพลงอยู่ น้องนุ่นเพิ่งมานะเขามามาแล้วก็ มาอุ้มขวัญใจน้อยเออไม่ใช่ขวัญใจน้อยยี่หวาน้อย เก็บบรรยากาศให้ชมสักสามนาที ถ้าน้องนุ่นหัวเราะกัน ฉี่ <laughs> น่าจะฉี่ป่ะ <laughs> น่าจะฉี่ <laughs> น่าจะฉี่แล้ว น้องนุ่นหาใหญ่เลย นั่นไงขวัญใจถ่ายรูป <laughs> เดี๋ยวหากันใหญ่เลย ขวัญใจกำลังถ่ายวิดีโออยู่ โอ้ ขอบคุณทุกคนที่มาชมคลิปนี้นะครับเก็บคลิปสั้นๆให้ชมนะครับขอบคุณนะครับ